ก็สวัสดีครับอยู่กับผมกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเก็บพลังงานแบบละเอียดเลย ก็ขอขอบคุณตัวพี่คิวนะครับ พอดีว่าตัวผมใช้อ่าผมทำไปจนหมดแล้ว มาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยครับ ที่เราจะได้พลังงานนะเรามาที่กิจกรรมล็อกอินประจำวันครับผม ตัวนี้จะรับนะครับ เราล็อกอินไปเรื่อยๆมันก็ได้เรื่อยๆครับ นี่เลยดูของรางวัลได้ตรงนี้ครับ มันจะเพิ่มไปทีละห้าพลังงานนะครับ จนถึงสูงสุด สามสิบ พลังงาน แล้วก็ ล็อกอินสะสมอีกครับ ตรงนี้ก็ได้พวกพลังงานด้วยนะครับ นี่สามารถดูได้เลยครับ สูงสุด หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย พลังงานเลยนะครับ ตรงนี้ก็ สี่สิบห้า วันนะ แล้วก็อย่างถัดไปครับผม อย่างถัดไปทุกคนต้องห้ามพลาดตรงนี้นะครับ นี่เลยครับผม ห้ามพลาดตรงนี้เลย ตรงนี้ต้องทุกคนต้องซื้อพลังงานตลอดนะครับ ถ้าคุณอยากดันเวลเร็วๆ ทุกคนต้องซื้อพลังงานตลอด ต่อมานะครับจะเป็นอ่า on เวลาครับผม on เวลาจะได้พลังงานตามนี้เลยครับ สอง พลังงาน สูงสุดอยู่ที่ ห้า พลังงานนะครับ ถ้า on ครบ สามร้อย นาทีนะครับ ก็ สามร้อย นาทีกี่กี่ชั่วโมงอะก็ไม่เยอะหรอกครับ ก็ on on ทิ้งไว้ แล้วก็ไปหาเล่นเกมอื่นก็ได้ นี่ครับ และตรงนี้ก็ห้ามพลาดนะครับสำหรับคนที่เก็บเวลนะ สายเก็บเวล ให้กดนี่ไปเลยครับ กด ต่อมาครับ ต่อมาจะเป็น อ่า ตรงนี้ครับผม ทำภารกิจด้านล่างทุกอันให้เสร็จ และเราก็จะได้กล่องครบนะครับ รับเลย ส่วนกล่องกล่องนี้นะครับ กล่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่เราจะปลดล็อกตอนเวลหนึ่งร้อยนะครับ แต่เราจะทำได้จริงๆอ่ะ สักประมาณเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า นะ มันถึงจะแบบ เราถึงจะทำได้ทุกทุกอย่างครบจนได้แต้ม หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ว่าได้อะไรบ้าง มาขึ้นเลยครับ ส่วนตรงนี้จะได้พลังงานเพิ่มอีกนะครับ แต่เราต้องรอเวล แปดสิบห้า ก่อน แล้วก็ กิลของเรานะครับ ร้านค้ากิลของเราจะต้องถึงเวล สามสิบ นะครับ ตรงนี้จะได้อีก ห้า พลังงานนะ เราจะสามารถซื้อได้ เดี๋ยวผมแปะรูปให้ ขึ้น ขึ้น โอเคครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปจะมีเป็น งานเลี้ยงกิลนะครับ ซึ่งแต่ละกิลจะมีงานเลี้ยงของแต่ละกิลเป็นตามเวลานะครับ ซึ่งกิลของ พวกผมนะครับ กิลของพวกผมงานเลี้ยงกิลอยู่ที่เวลาสองทุ่มนะครับ ทุก การที่เราเข้าไปยืนในงานเลี้ยงกิลนะครับ กดเข้าไปในกิลแบบนี้ ทุกเวลาสองทุ่มนะของกิลผมนะ คุณจะได้พลังงานเพิ่มอีกสองพลังงานนะครับ ถึงมันจะเล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็ ดีกว่าไม่ได้ครับผม เอาเข้ามายืนก่อนสองทุ่มปั๊บก็ตัวเข้ามายืนไว้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดไปเลยครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะตรงนี้ อย่าลืมละ โอเค กดไปครับ แล้วก็กดซื้อหนึ่งทีครับผม นี่แหละครับ น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาด สำหรับการเริ่มต้นนะครับ คุณก็ทำให้ครบครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการซื้อพลังงานครับ ซื้อพลังงานเพิ่ม ใช้ไปเลยครับ ทองอย่าไปเสียดายครับ ซื้อพลังงานเพิ่ม ปั๊บ ซื้อพลังงานไป แล้วก็กดเร่ง เอ็กซ์ พี ครับ กดให้มันเต็มเลยครับ กดไป แล้วก็ราศีนะครับ กดรับตรงนี้ครับ มันจะได้เวลอีก เวล เวลตัวละครของเรา แล้วก็ อย่างที่เหลือก็ทุกคนก็สามารถเก็บได้เลยครับ เก็บตามที่ผมบอกได้เลย ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ